ไปหาหน่อไม้มาจ้าพู้นน่ะ นี่หน่อไม้บักหลายจ้า ใบหน่อไม้บัดนี้ จักสิเฮ็ดหยัง จักสิเฮ็ดหยังกินดี อันน้อยน้อย ต้มก็ได้ แกงก็ได้ อันน้อยน้อย ไปเอา เฮ็ดไป แต่ละมื้อแต่ละเดเนาะ หายาก ยาม ยากนำแต่แนวอยู่แนวกิน จักสิกินหยังค่ำมา ดีอยู่เดะ แกงทั้งแหนงแบบนี้ งามงาม แหนงงามงาม นี่แหนงงามงาม เอ้ย งามงามน้อยน้อยเนาะ แกงใส่อิหยังเกาะ แกงใส่ อั่น หมากโบกเนาะ แกงใส่ผักสะ ผัก บ่แม่นผักสะแงงนาเดะ ผักสะแงะแหม แกงใส่ผักสะแงะน่ะ เนาะ ใส่สะแงะ ใส่ผักอีตู่ ใส่หลายหลายอัน ใส่ อั่น เห็ดกะตันนั่นนะ เห็ดหูหนูนะ เห็ดกะตันน่ะ แซ่บเดะ ใส่เห็ด ใส่หอน ใส่หลายหลายอย่าง แซ่บ อยากมื้อ อั่น เฮ็ดกินอยู่ อยากกินข้าวแซ่บแซ่บ
แก้วทิ้งเลยฮะ
มื้อบ้านเนาะ โอ้ย ไผก็สิเฮ็ดสู่กิน
อีลากับกิลี่ลากับเก็บไว้ของเจ้าของแหม
พู้น หมู่นั้นมาแล้ว มาแต่โรงเรียนแล้ว เลิกมาแต่โรงเรียนแล้วจ้า โอ้ย เด็กแจ๋วแจ๋วมาแล้ว
สมาชิกเริ่มกลับมาแล้วจ้ะ
สมาชิกมาแล้ว
อีลาบอกเอาและอีลาโยนทิ้งลูกเดียวนี่
โอ้ตายแล้วจ้ะ
เว้าดีเดะ
อยากกินน้ำโค้กโอ้
โอ้ย คือบ่ซื้อซะก่อนเนาะจั่งมาเนาะโอ้
อยากกินน้ำโค้กกินเลยเด้อ
อืมอืมอืม
บ่แม่นน้ำแข็งหมดแล้วบ่
น้ำแข็งอยู่อันอยู่นู่นมีอยู่
อยู่ อยู่ในตู้เย็นนะเบิด
เอา
เบิดแล้วบ่
กุญแจห้องเดี๋ยวเดี๋ยว
มันวายหมดไว น่ะ โอ้ยแกง
อ่ะไป
แกงใส่อิหยังวะ แบบนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย คิดพ้อแล้วบัดนี้ แกงใส่ในหมากโถ่ไห
แม่
โทรอะไร
หมากโถ่ไหนั่นน่ะ เออ นั่นล่ะ หมากโถ่ปีนั่นนะ
แม่ไปเอาน้ำแข็ง
อ๋อ
แกงหน่อไม้แบบนี้ อั่น บองแบบนี้นะ
ไปมาเขาเร็วลูก
ใส่หมากโถ่ปี
มาไปเขาน่ะนะ
บ่แหล้ว บ่ได้มาแหล้ว
ไป เอาเขาอันที่อยู่ในถุงยางค้างอยู่โต๊ะนะมามาใส่หมวกเอาเอาหมวกเอามาเอาเอาของมาให้แม่แล้วล่ะ
ข้าวใหม่รึข้าวเก่า
เอาไหม
เออ เออ มาโลดซั้น
เอาของออกมาเอาของออกมาแม่สิมา
เออ เออ มาโลด มาโลด มาข้าวใหม่กินกับแกงหน่อไม้ร้อนร้อน
ไปไปเปิดโน้ตบุ๊กให้น้องเด้อถ้าแกว่าจะถอดแล้วน่ะโต๊ะนั่นน่ะปะ
พี่น้องเอ้ ย อยากหยังก็เฮ็ดกิน
เอาเขาไปกระลักษณะเอาเขาแม่เดี๋ยวฉันดี
อยู่ด้วยกันมา เบิ่งแหน่หั้นน่ะ <laughs> ยาวเหี่ยวเลย อืม จนเหี่ยวเลย เหี่ยวแล้วก็เอา เหี่ยวแล้วก็เอานะจ๊ะ อืม เอาเอาบองมัน หน่อไม้ทอดบองเลยทำนี่
ปากกา
จ้า
โหฮะอีลาเคยกินกระหงพร้อม
กิน กิน กินอะไรนะ
แต่แม่อีลาหมายถึงว่าผมจะกินกระหงอีลาล้อเล่นประกอบอีลาไปเก็บเงินอยู่ในกระหง
โอ้ ในกระทง
เมียน
อ๋อ
ก็ไป
คือเก็บได้
อีลา
แช่น้ำให้น้องเด้อเด้อแม่จะอ่านนะ
เวลา
ลอย
เดี๋ยวน้อง
คือเก็บได้
ธง
เค็มนะ
อย่าบอกใครนะ
ไม่บอกหรอกจ้ะ
ไม่ต้องลงถอดรองเท้าถอดรองเท้าออก
อืม
โอเค
งามเด้
มันเออเออเออ
เอาบ่ได้ก็มี
ไอ้
มันตกหนองสระ
น้องรักจริง
อืม
อ๋อ
จ้า
รู้สึกกระเป๋าแม่ไม่เอา
อยากหยังก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเอ้ย
ปิดประตูเพื่อปิดประตูเพื่อ
งามเลยเดะหน่อไม้นะ พู้นน่ะ ยาว ยาวเหี่ยวเลย หน่อไม้ อั่น เอิ้นว่าหน่อไม้อิหยัง หน่อไม้
ประกอบขายคลิปเหรอ
ใช่จ้ะ หน่อไม้อะไรนะ เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรอะ ออกหมดปีพี่น้องเอ้ย มันอยู่ข้างอันนั้น
ไม่รู้
อะไรอะ มันอยู่ข้าง อั่น หนองน้ำ กินหมดปี กินหมดปี
เอารองเท้าไปต่อตู้สุดหนึ่ง
ไปปลูก